องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะส่ง พนักงานที่เป็นจ้างเหมาบริการเนี่ยนะครับเข้ารับการฝึกอบรมหรือว่าเดินทางไปราชการได้หรือไม่เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาพูดคุยในหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมก็สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการจ้างเหมาบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาพูดคุยกันนะครับซึ่งเราเคยพูดคุยกัน ในหลักเกณฑ์ตัวนี้ฉบับเต็มกันไปแล้วนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้นะครับทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราเจาะประเด็นเฉพาะเรื่องของ การส่ง พนักงานจ้างเหมาบริการเนี่ยเดินทางไปราชการหรือเข้ารับการฝึกอบรมสามารถกระทำได้หรือไม่ ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุด เลขที่ว6 9636 ลงวันที่ 10 กันยายน 2567 เรื่องของหลักเกณฑ์การจ้างเหมาบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในข้อ 3.7 ตามหนังสือฉบับนี้นะครับเขาบอกว่ากรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับการเดินทางไปราชการ และการเข้ารับการฝึกอบรมของผู้รับจ้างไว้ในขอบเขตของงานจ้าง ถ้าเราจะกำหนดในขอบเขตของงานจ้างที่เป็นสัญญาจ้างเนี่ย จะต้องพิจารณาแนวทางดังต่อไปนี้นะครับนะวงเล็บ 1 การเดินทางไปราชการให้พิจารณากำหนดเงื่อนไขและการเบิกค่าใช้จ่ายให้สอดคล้องกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ก็หมายความว่า ถ้าเราจะกำหนดเอาไว้ในเราจะให้เข้าไปราชการได้เข้ารับการฝึกอบรมได้เราต้องกำหนดเอาไว้ในขอบเขตของงานจ้างที่เราจ้างเขาด้วยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะต้อง พิจารณาตามเงื่อนไขการเบิกค่าใช้จ่ายให้สอดคล้องกับระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะนี่คือแนวทางในวงเล็บที่1นะครับ ในวงเล็บที่2การเข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยจะต้องเป็นการเข้ารับการฝึกอบรม ในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับผู้ว่าจ้างเป็นผู้จัด ก็คืออบต.เทศบาลหรืออบจ.เนี่ยเป็นผู้จัด โดยเป็นการฝึกอบรมในภาพรวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งไม่ใช่การจัดฝึกอบรมเป็นการเฉพาะให้กับผู้รับจ้างเท่านั้นเป็นลักษณะของท้องถิ่นจัดเองแล้วเป็นลักษณะในภาพรวม ประกอบกับเป็นการจัดฝึกอบรมเป็นเรื่องที่มิใช่งานตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ หรือหากเป็นการจัดฝึกอบรมในเรื่องที่เกี่ยวกับงานตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ จะต้องเป็นลักษณะการเพิ่มพูนความรู้เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของทางราชการเท่านั้นนี่คือ แนวทางในการพิจารณาในวงเล็บที่2นะครับ ในวงเล็บที่3หากการเดินทางไปราชการและการเข้ารับการฝึกอบรมของผู้รับจ้างเป็นไปตาม วงเล็บ1หรือวงเล็บ2เนี่ย ก็ให้ถือปฏิบัติตามที่สัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือได้กำหนดเอาไว้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงไม่ต้องคิดค่าปรับหรือค่าเสียหายกับผู้รับจ้างแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าเงื่อนไข3แนวทางนี้นะครับจึงจะสามารถ ให้พนักงานจ้างเหมาบริการเดินทางไปราชการหรือเข้ารับการฝึกอบรมได้นะสรุปสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ1เนี่ย การเดินทางไปเนี่ย จะต้อง กำหนดเงื่อนไขค่าใช้จ่ายให้สอดคล้องกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ 2 ก็คือการเข้ารับการฝึกอบรมต้องเป็นการอบรมที่ท้องถิ่นจัดเองและเป็นลักษณะในภาพรวมที่ท้องถิ่นจัดนะครับ แล้วก็ มิใช่การจัดฝึกอบรมเฉพาะให้กับผู้รับจ้างนะครับ แล้วก็หากเป็นการฝึกอบรมเกี่ยวกับงานตามสัญญาจ้างหรือข้อตกลงที่เราได้ทำกันเอาไว้เนี่ย จะต้องเป็นลักษณะของการเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของทางราชการตรงนี้ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดในสัญญานะครับแล้วก็ในวงเล็บ3ก็คือหากเดินทางไปราชการและเข้ารับการฝึกอบรมของผู้รับจ้างตามวงเล็บ1และวงเล็บ2เนี่ย ถือเป็นการปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงตามที่เราได้ตกลงกันไว้เป็นตามหนังสือที่เราตกลงกันไว้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องคิดค่าปรับหรือค่าเสียหายกับผู้รับจ้างกรณีที่เขาเดินทางไปเข้ารับการฝึกอบรมไปราชการตามสัญญาที่ได้กำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือหลักเกณฑ์ การ ให้พนักงานจ้างเหมาบริการเนี่ยสามารถเดินทางไปราชการและเข้ารับการฝึกอบรมนั่นเองนะครับตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดว9636 ลงวันที่30 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ